สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งในสื่อการเรียนการสอนออนไลน์วิชาปฏิบัติการงานก่อสร้าง ในวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอ การใช้ เลื่อยวงเดือนนะครับ เลื่อยวงเดือนตัวนี้นะครับ เลื่อยวงเดือน ตัวนี้เป็นเครื่องมือสำหรับการตัดไม้โดยเฉพาะไม้กระดานไม้แผ่น ตัดซอยให้เป็นชิ้นที่มีขนาดเล็กลงนะครับ ส่วนประกอบ ของเลื่อยวงเดือนนะครับเรามาดูส่วนประกอบกันก่อน ว่ามันมีอะไรบ้างก่อนที่จะไปเรียนรู้วิธีการใช้งานของมัน ส่วนประกอบของเลื่อยวงเดือนอันแรกก็คือมือจับ ตำแหน่งจับ หรือว่าตัวมือจับเลื่อยวงเดือนจะอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะครับ ใกล้ๆกับมือจับก็จะมีสวิตช์ตัวนี้ สวิตช์การทำงานไว้เปิดปิด เลื่อยตัวเลื่อยวงเดือนและปุ่มเล็กๆสีดำ เป็นปุ่มล็อกการทำงานของเลื่อยวงเดือนนะครับ เนื่องจากเลื่อยวงเดือนเป็นอุปกรณ์ที่มีความอันตรายสูงในการใช้งาน ดังนั้นเขาจึงมีออกแบบให้มีฝาครอบ เป็นตัวครอบ ใบเลื่อยวงเดือนเอาไว้ป้องกันอันตรายก็จะมีส่วนที่เป็นฝาล่างซึ่งสามารถเปิดปิดได้และฝาบนยึดกับตัวเครื่อง ตัวต่อมาก็คือ แท่นเครื่อง แท่นเครื่องตัวนี้ เป็นตัววิ่งไว้สัมผัสบนชิ้นงานแล้วก็ลากไปเพื่อที่จะให้แนวตัดได้ฉาก นะครับ ต่อไปก็คือตัวปรับ องศา ตัวปรับองศาใบตัด และที่สำคัญก็คือปุ่มนี้ ปุ่มนี้ อันนี้เป็นตัวล็อกความสูง ความสูง ความลึกของใบตัดเราก็จะใช้ตัวนี้ นี่นะครับ เป็นตัวปรับ ความลึกของใบตัด คลาย คลายออกนะครับ แล้วก็ลากฐานขึ้น แล้วก็ล็อก อ่าเห็นไหมครับ ตัวนี้นี่หน้าสัมผัสกับความลึกของใบตัดก็จะเหลือแค่นี้ละ ตัวนี้เป็นตัวล็อก อันนี้คือส่วนประกอบคร่าวๆนะครับของ ตัว เครื่องตัดหรือว่าเลื่อยวงเดือนตัวนี้นะครับ ต่อไปเรามาดู วิธีการ เปลี่ยน ใบตัดกันดีกว่าว่าเรามีวิธีการยังไงอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน ในการเปลี่ยนใบตัดนะครับ ในการเปลี่ยนใบตัด ละตัวเลื่อยวงเดือน จะมี ตัว ล็อกใบตัดมาให้ก็คือคันโยกตัวนี้นะครับตัวคันโยกตัวนี้เป็นตัวล็อกการถ้าเรา ตัวล็อกการทำงานของใบตัดพอเราโยกปุ๊บใบตัดจะล็อกไม่ให้สามารถขยับ แล้วทำการถอด ใบตัดโดยการคลายน็อต ตรงนี้นะครับ มาดูกัน โดยทั่วไป ใบตัด เขาจะมีน็อตแถมมาให้กับชุดอยู่แล้วนะครับ เราก็ ถอด น็อตสำหรับถอดใบตัดส่วนใหญ่เป็นประแจหกเหลี่ยมนะครับ วิธีการเปลี่ยนใบตัดไม่มีอะไรยุ่งยาก แค่ทำการล็อก กด ล็อกใบตัด แล้ว คลายน็อตออก หมุน ในทิศทวนเข็มนะครับเพื่อที่จะ คลายน็อตออก อ่าถอดน็อตออกมาถอดแหวน แล้วก็ ถอดใบตัดออกมา ก็เป็นอันเสร็จสิ้น วิธีการใส่ใบตัดก็เหมือนกัน ก็ ใส่ใบตัดเข้าไป ใส่จนชิดกับ ตัวรอง ใส่แหวน รองใบตัดโดยให้ ด้านนูน หันออกมา ใส่ให้ตรงกับช่อง แล้วก็ใส่น็อตหกเหลี่ยมลงไป จากนั้นขันให้แน่นโดยอย่าลืมล็อก กดคันโยกล็อกใบตัดก่อนนะครับ หมุนในทิศตามเข็มเพื่อที่จะล็อกใบตัด เอาไว้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการเปลี่ยน หลังจากนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานเลื่อยวงเดือนกันดีกว่า เดี๋ยวผมจะอธิบายเทคนิคให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้าง ครับ ก่อนที่เราจะทำการตัดไม้อัดกัน ผมจะอธิบาย ข้อเสียของเลื่อยวงเดือนให้ฟังอย่างหนึ่งก็คือ การใช้เลื่อยวงเดือน แล้ว ลาก ไปกับชิ้นงานตามแนวตัดที่เราขีดเอาไว้ อาจจะทำให้เกิดความคลาดเคลื่อน ของแนวตัดเนื่องจาก การจับ เครื่องมือ ไม่นิ่งโดยใช้มือเปล่าไม่นิ่ง รอยตัดจะไม่สวยงามและไม่เป็นเส้นตรงนะครับ ดังนั้นเพื่อ ให้รอยตัดสวยงาม เราจะต้องทำการสร้างรางตัดขึ้นมาก่อน เพื่อเป็นตัว วิ่งให้กับ ตัวเลื่อยวงเดือนก็คือตัวรางตัดตัวนี้โดยวิ่งเลื่อยวงเดือนไปกับรางตัด เพื่อที่จะให้ได้แนวตัดที่เป็นเส้นตรงและสวยงามนะครับ วิธีการทำรางตัดก็ง่ายๆนะครับผมใช้ตัวอลูมิเนียมตัวนี้นะครับ เป็นตัววิ่ง และยึดกับไม้อัด แผ่นเล็กๆไม้อัดบางๆแผ่นหนึ่งตัดเป็นแนวยาวนะครับโดยไม้อัดเดี๋ยวเราจะทำการตัด ตัดส่วนเกินออก เพื่อใช้เป็น แนวตัดเวลาเราทาบกับชิ้นงานมันจะหาตำแหน่งและแนวตัดง่ายครับ อ่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะทำรางตัดกันยังไงหลังจากที่เรายึดไม้ตอนนี้เสร็จละ อ่ะขั้นแรกก็คือทำการตัด ส่วนเกิน ของแนวตัดของรางตัดนะครับผมก็จะยึด ยึดกับโต๊ะเอาไว้ ยึด เพื่อที่จะทำการตัด ตัวนี้ และยึดปลายอีกฝั่งหนึ่ง ต่อไปนะครับพอเรายึดตัวนี้ นั่นละ ผมจะทำการตัด โดย ลากเลื่อยวงเดือน ไปกับ ตัวรางตัดนะครับเพื่อที่จะให้ได้แนวตัด เป็นเส้นตรงโดยเราจะใช้แนวตัดเนี่ยเป็นการทาบสำหรับการตัดชิ้นงานจริงของเรานะครับ อ่ะมาดูวิธีการตัดนะครับวิธีการตัด วิธีการตัด ในการตัดเลื่อยวงเดือน ให้ ทำการ วางเลื่อยวงเดือน ชิดกับ ตัว รางตัด นะครับ จากนั้นจับ ให้ ได้ฉากกับชิ้นงาน แล้วก็เปิดสวิตช์แล้วก็ลาก เลื่อยวงเดือน ไป ด้านหน้า ช้าๆด้วยความเร็วพอประมาณคอยดูนะครับ ลาก ไป เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น เท่านี้ก็เป็นอันเป็นการเสร็จสิ้นการตัด ตัว ตัว รางตัดของเราอ่ะเรามาดู อ่านี่ครับ ทีนี้มาดูแนวการตัด แนวการตัดจะ เป็นเส้นตรงและสวยงาม เวตัวนี้คือรางตัดที่เราจะใช้กันนะครับ เวลาเราจะไปตัดไม้กระดาน เอาตัวนี้ไปทาบกับแนวเส้นตรงแนวที่เราต้องการจะตัดเพราะตำแหน่งนี้ มันคือ ตำแหน่งตัวนี้คือตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งของเส้นการตัดที่ได้จากการทาบเลื่อยวงเดือน บนรางตัดเส้นนี้เส้นขอบนี้ ก็จะเป็นแนวการตัดก็แค่เอาไปทาบแล้วยึดกับชิ้นงานแล้วก็ตัด ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเรามาดู การ ตัด ไม้แบบ กัน ในขั้นในลำดับต่อไปนะครับ ครับ ต่อไปเราจะทำการ สาธิตการตัดชิ้นงานของเราซึ่งเป็น ไม้แบบ นะครับในการตัด การตัด เราจะตัด เป็นแนวยาวนะครับ ก็จะใช้ตัว รางตัดช่วยในการตัดนะครับ หลังจาก ที่เรา เตรียม พื้นที่นะครับ ในการตัดเนื่องจากเราวางไว้แนวราบจะต้องมีการหนุน ให้ ไม้ลอยขึ้นมาเพื่อไม่ให้ใบตัดสัมผัสกับคอนกรีตนะครับอาจจะทำให้ใบเสียหายผมจะทำการหนุนโครงไม้เอาไว้ซึ่งโครงไม้เนี่ยผมก็ได้สาธิตวิธีทำเมื่อ วิดีโอคราวที่แล้วนะครับ อ่ะเริ่มกันเลยนะครับโดยการเอารางตัดยึด โดยให้แนวตัดอยู่ใน ตำแหน่งที่เรามาร์กเอาไว้นะครับ ขั้นแรกก็คือล็อก รางตัด เอาไว้ แล้วก็ยึด รางตัด กับชิ้นงานนะครับ ยึดทั้งสองฝั่งให้แน่น จากนั้นก็ เสียบปลั๊กนะครับแล้วก็ เตรียม จากนั้นนะครับ จากนั้น วาง รางตัดนะครับ วางรางตัด แล้วนำเลื่อยวงเดือน ทาบกับรางตัดนะครับตามตำแหน่งที่เราต้องการ จากนั้นเปิดสวิตช์แล้วก็ ลาก เลื่อยวงเดือน ไปข้างหน้าด้วยความเร็วพอประมาณนะครับ อ่ะเริ่มกันเลย จากนั้นพอทาบรางตัดเสร็จ เปิดสวิตช์ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับทีนี้ก็ถอด รางตัดออกมา อืม นะครับ อ่านี่ สังเกตว่า รอยตัด จะ เรียบ เป็นเส้นตรงเป็นแนวเดียวกับ รางตัดเลยนะครับก็จะได้ความสวยงาม และ ได้ความแม่นยำ อันนี้นะครับเป็นการสาธิตวิธีการตัดสำหรับไม้กระดานแผ่นใหญ่ๆหนาๆ ก็ให้ใช้ วิธีการตัดในลักษณะอย่างนี้นะครับ อย่าลืมก่อนจะใช้เลื่อยวงเดือน ทำรางตัดก่อนเพื่อให้งาน ออกมาดูดีสวยงามและรวดเร็ว ก็เป็นอันจบการสาธิตการใช้เลื่อยวงเดือนนะครับขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ